หันมามองกล้องอ่ะ เอา
<laughs> ถึงขั้นนั้นเลยเชียว
หันไปมองกล้องก่อนหันไปมองกล้อง หันไปมอง
ยาย ทำไมลูกจะกินข้าวกับแนทเหรอ กินข้าวกับแนทเหรอคะ
ยังไง
<laughs> เวลาแนทมองหน้าทำก็หันหน้าหนี <laughs> เป็นหันหน้าหนีพอแนทก้มกินอีกนางก็มองอีก อันนั้นหัน
เออมันจ้อง
<laughs> ไม่กล้าสบตา <laughs> ทำเป็นเจอ
<gasps> ดี
เอาข้าวไหมล่ะลูก เอาข้าวไหมสักจานไหมคะ เดียวข้าวสักจานไหมลูก นั่งกินกับพี่แนทเลยแต่ไม่ดาวไข่อะเอามาคะ <laughs>